สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับสาวคือเก่าเนาะมื้อนี้สาวสิพาพี่พาน้องไปใส่บาตรเนาะพี่น้องเพราะว่าบุญออกพรรษาบ้านเฮา อันไปเบิ่งน้ำเดียวเด้อพี่น้องว่าอันบ้านเฮาเขาประเพณีบ้านเฮาแล้วเขาละเฮ็ดแนวเลยซื้อบาตรมันละคือ อยู่บ่อนอื่นๆบ่เนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันเลยเนาะ แนวเสื้อบาทของเฮากันนี่มีมีพี่เหลือหลายมีข้าวหนมแล้วก็ มีกล้วยที่เฮาเตรียมไว้เนาะแต่ยังได้ลงยังได้จัดการว่าอันคือมันเรียบร้อยเนาะมีข้าวน้ำแล้วก็ มีซีน มีข้าวหนม มีเงินนำ เงินเบอร์ควายพี่น้องเอ้ย ลงไปซื้อบาทเดียวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ ลงซื้อบาทพี่น้อง
ยังหันไปแล้วยังหัน
ขึ้นเสื้อข้าวบูชาพี่น้อง
ตั้งไว้
โทกาบตโมกาบสั่งโคกาบ ขึ้นหัวแจกพี่น้อง ขึ้นเอา ข้าวจังหันไปโฮ
คนละแนวที่ไปเอาหินมาเฮ็ดต่อ สืบต่อเฮ็ดให้มันแล้ว ว่าเอา สาธุสาธุอนุโมทนาบุญเด้อ ต่อมาก็มี
เดี๋ยวเฮาไปซื้อข้าวบูชาอีก ทีนึง ว่าอยู่หัวแจกอีอยู่กุฏิอีเฮาซื้อข้าวบูชาสองบ่อน
แสงจันทร์เนาะ
เอาศีลพี่น้อง
เพิ่นว่าสรุปรวมๆคร่าวๆ
ข้าวจังหันเนาะพี่น้อง
ตามมันตัวเลขเพิ่นนับต้นเมื่อคืนนี่แหละกับคนมาโมมาทาน ผู้ละสิบผู้ละห้าผู้ละพันผู้ละสองไปจังซี่นะ รวมแล้วได้เงินอยู่ที่
ป้อนบาทบ้านเฮาพี่น้องเพราะว่าฝนมันตกก็เลยป้อนแบบนี้ปกติ ยาคู่เพิ่นจะบินบาท
สองพันล้านผู้ใดได้
ยาคู่เพิ่นจะย่าง บิน แต่นี่ฝนตก ก็เลยบินแบบนี้
ได้เงินสองพันล้านเนี่ยย่าน ที่สบายหรือที่สุข ที่ทุกข์หรือที่ถูก มีนิทานเรื่องนึง เออ ก็ย้อนมันบ่ได้แล้วมันจะบ่ถูก สบาย ทีนี้ได้ไม่ออกนะ คันมีเงินสองพันล้าน
ฝนมันตกพี่น้อง
เกิดขึ้นกับหม่อง
ลงบินบาทไม่ได้ ก็เลยเฮ็ดแบบที่เห็น
เออผู้เจ้ายังบ่ทันเห็นเจ้าบ่ทันได้ เริ่ม บาดนี้ทุกที่ตามได้บาดบ่จักของวัดจักสิไว้ที่ใดไว้ในแค่กระยันหมู่หลัก อ่าคุณเจียงมูละ
ฝนตกเนาะ เปะแล้วบ่
ปีกายนี่เมื่อคืนนี่บ่
ศิลวัตเปะละ
ได้ยินข่าวอยู่บ่ทางเฮา คือว่าทั้งเมืองอาจสะพรเฮานี่แหละว่า ว่าเขาเจ้าหลักเงินหลักคำเขาหลักหลักขึ้นเฮือนนะนะคือปรากฏได้ยินอยู่นะปีกายนี่บ่ว่าหรือปีใด มีเงินหลายเลยก็เป็นทุกข์คนว่าอันเฮาบ่มีเลยละดีที่สุด นอนในไสก็ได้ได้ สบายเอออีหลีได้
หลังจากบอนบาทแล้วเราก็มาเจอข้าวพุทราพี่น้อง
ตัวในเฮือนคือว่านั่นแหละมันยากที่สุด
เสื้อคือเพื่อนเฮ็ดนะ
เสี่ยงกับเสี่ยงผัวเจ้าของก็ทำเสี่ยงเจ้าของนะ เสี่ยงเป็นเสี่ยงลูกเจ้าของก็ทำเสี่ยงเจ้าของตัวตัวตัวเองตัวลูกก็ทำตัวตัวเอง
สาธุ
คันได้มาก็ให้มันเป็นทรัพย์บริสุทธิ์เป็นทรัพย์อันค้ำอันคูณ บ่นำทรัพย์นำมาซึ่ง อ่าพวกอัน ความจิบหายมาให้ ปัจจุบันข่าวตลอดดอกช่วงนี้ผู้ใดแค้นเพชรแค้นพลอยแค้นคำละลาย ก็ย้อนไปจังก็ย้อนมันมีทรัพย์มันแล้วไม่ออกเออใจสิว่าแนวใด
ยังอีกบอดหนึ่งพี่น้อง
เป็นทุกข์ได้ คันเว้านิทานตัวสุกตะขอทาน มือนั่นนอนไปขอเขาได้มากินอีกนึง มานอนล่อมานอนเป่าคุยเด้ออยู่ในเรือนในข้างเรือนเศรษฐี
แล้วแล้ว
อันนั้นคือสิ่งที่ว่า
ขนมเฮาเลยเฮาก็ไปเสิร์ฟรักตายพี่น้อง
คนถูกก็เคยได้สมบัติหลังจากได้สมบัติแล้วก็ทุกข์เป็นทุกข์เหตุมันเกิดจากนั้น ถ้าสมมติว่า
ได้ยินเขาว่าว่ายาน
ผู้มีปัญญาได้ครองทรัพย์
อัน
ก็จะเฮ็ดให้เรามีความสุขได้
ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วเขา
ย้อนมีทรัพย์โภคทรัพย์
ย่านเขาเฮา
เขาก็สิได้เป็นเศรษฐีก็เป็นเลยจังได๋ถ้ามีปัญญา
มาเอาไม่ได้ละ เพิ่นเลยถือว่า
นี่คือได้เป็นบอกว่าการให้ทาน
ปะอยู่แถวลักตายนี่แล้วเพิ่นเอาง่ายกว่าเขาบอกนะ
ผลทานอันนั้นสิย่อมตอบเฮา
เฮามีข้าวนมกับ
เฮาก็ บริจาคทาน
โกยเด้อแม่คันถ้าเจ้าเฮาวัดเฮาวาไปได้ก็เฮาเจ้ามายื้อรับจับเอาอยู่นี่เด้
คำว่าทานในที่นี้นี่บ่เฉพาะแต่มาให้
อ หลังจากเฮาขึ้นตะวัดแล้วเฮาสิไปบุญช่วงเฮืออยู่สวรรค์พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ไปเบิ่งทางไปของเฮาว่ามันลำบากส่ำเด้อ มื้อนี้ไปฮอดสวรรค์ก็น่าจะค่ำๆเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮาขึ้นตะวัดก็ประมาณสิบโมงกว่าๆแล้วล่ะ เฮาขี่รถอีแต๊กไปฮอด นากุจาแล้วเฮาสิขี่รถสองแถวต่อนะไปฮอดก็น่าจะค่ำแล้วไปเที่ยวงานบุญเลยกลางคืนนะนะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเนาะไปเบิ่งนำเดลเนาะพี่น้องเนาะ
บ่แล้ว
ทางไปของเฮาพี่น้อง
มึงเอาไว้บนอย่างนั้นน่ะ
ทางยะแหง ไปฮอดอาสพรผู้แลยังสบาย
ทอดว่าเกิบทอดว่าเกิบนั่น
ย่างหอด หอดแป๊บนั่น พี่รอเมยไปฮอดกรุงเทพกรุงไทยพยานโคอูน
มันเปิดไฟฉายเขาหาเจอ ออนเปิดไฟฉาย
จะถ่ายรูปหรือถ่ายทอดสด
อันอัดวิดีโอ งามเลยเนาะ เพิ่มต้นเบิ้ง
พญานาคนี่
ยาวแห้ง
ถ่ายไปจนเนาะ
คนมาลอยกระทงหลายขนาดพี่น้อง ตอนนี้ค่อยกำลังอยู่แค่แม่น้ำคลอง มาลอยกระทงอยู่ สวรรค์เด้อพี่น้อง มาลอยกระทงขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุ้มครอง แล้วก็อัน แนวดีๆก็ไหลไปนำกระทง ลอยกระทงพี่น้องเอ้ยอธิษฐานดีๆ มากับเอ้ยกับเอ้ยสองคน อันเลยที่ดีๆก็คือลอยไปนำกระทงเด้อไปแล้วแต่วิมีแสงเทน เพราะมันลมแห้งอยู่ในแคมป์คลอง
โยกออกแน่ลูกโยกออกไปกลางแน่ เอาเงินแล้วก็โยกออกแน่
ขึ้นแต่ลอยกระทงพี่น้อง มืดแห้ง สูงแฮง ใช่อยู่ล่ะ เฮาเคยเฮาแต่ในดงในป่าเฮาไม่เคยเฮาในเมืองพี่น้องเอ้ยเคยแต่ไปพุทธกับปูแดงไปเลยพวกน่ะ